สวัสดีครับน้องเอกครับผม
ก็สวัสดีพี่ก็สวัสดี FC ทางบ้านนะครับพี่
วันนี้มีรถประกอบนอก
ครับผม
มาโชว์กันหนึ่งคัน
ใช่แล้ว
สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ไหนครับน้องเอกครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผม หรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลครับผมพระราม2ใกล้ๆนี่เองพี่
แบตเริ่มหมดแล้วพอเริ่มเย็นแล้วแบตเริ่มหมดตอนนี้เริ่มอืดไปนิดนึงแล้ว
ครับผม
วันนี้เรามีอะไรมาอวด FC กันน้องเอก
เรามีเป็น Nissan Presea พี่ปี 1997พี่มาพร้อมแม็กนอกด้วยนะ
สวยๆเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน
ครับพี่
นะครับผมวันนี้เรามีเป็น Nissan Presea นะผมนี่ฮะเพื่อนๆ1997 ออโต้นะ รถสวยฮะทะเบียนก็สวยเห็นไหมเศรษฐีอีกแล้ว
เศรษฐี
เศรษฐีวิ่งเร็วเศรษฐีวิ่งไวๆ
บาง เศรษฐีบางไง
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
ครับผม
7890นะทะเบียนสวยด้วยให้ไปด้วยนะครับไม่ถอดด้วย นี่ครับผม แค่ล้อแม็กเนี่ยก็กินขาดแล้วเพื่อนๆนี่แม็กล้อตัวนอกนะจ๊ะ บ้านเราไม่มีนะล้อตัวนี้ดูซะก่อนเห็นไหมลายสวยๆนะครับ
ครับผม ใช่
สีสันเนี่ยประมาณ 70% นะครับขึ้นนะครับ ไม่ได้มีผุแตกแต่อย่างใดนะแต่อาจจะมีด้านบ้างเล็กน้อยนะครับไปปั่นสีหน่อยก็น่าจะสวยอยู่นะครับ แต่รถโอเคอ่ะสวยๆนะครับกระจกไร้ขอบด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็มีท่อนุ่มๆให้อีกหนึ่งใบ ดูซะก่อนเห็นไหม บอกเลยคันนี้หลักหมื่น 50,000 กว่าบาทแบงค์พันประมาณ50ใบพอไม่เยอะไม่เยอะ
สบายสบายครับผม
ดูด้านข้างซะก่อนสวยๆนี่ฮะ แม่สักมุมหนึ่ง มุมหน่อย สักมุมหนึ่งสวยๆเนี่ย เพื่อนๆต้องไม่พลาดนะราคานี้บอกเลย ขอดูภายในหน่อยครับข้างหลังครับ เนี่ยกระจกไร้ขอบเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยๆก็เลยทีเดียวขอฟังเสียงหน่อย คันนี้เสียงดีนะเครื่องดีด้วย
ใช่พี่
รถติดชึ่งคันนี้ต้องหลังขับไหมวะ
ทำเองครับ
นุ่มไหม
นุ่ม ขี่ดีมากคันนี้ขี่ดีมากจริงๆพี่เองไม่ได้อวยไม่ได้อวยขี่ดีจริงๆรถสภาพ
<laughs> สุดยอดนะ เราไม่ได้อวดรถนะ
PP Auto Car นี่ดีทุกคัน
คันไหนมีอะไรก็จะบอกตามจริง
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆน้ำตาจะไหลป่ะ เบาะหนังก็ยังสวยสะอาดพวงมาลัยสวยเป็น
ใช่พี่
ABS Airbag ด้วยนะจ๊ะกระจกปรับข้างไฟฟ้า
ใช่ ครับผม
สวยอะน้องเอ็กซ์คันนี้แทบไม่ต้องรีวิวอะไรเลยเนาะ
ใช่แล้ว
50,000 กว่าบาทเท่านั้นนี่ครับ แหมแผงประตูก็สวยสะอาดนะเห็นไหมกระจกไร้ขอบ คอนโซลสวยเห็นไหมชวบ หน้าจอใช้ได้นะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม รถสวยมากๆไม่ต้องทำอะไรเบาะ
นี่พี่เดียวผม
ดัง ว่าไงครับ
นี่ครับผมมีกล้อง
อ๋อมีกล้องด้วย
ใช่ใช่ใช่จบในตัว
อ๋อมีกล้องหน้านะครับแล้วก็มีกล้องหลังด้วย
ใช่แล้ว
นะครับผมแล้วก็ไฟสองแผนที่ใช้งานได้แม่น้องเอ็กนี่รอบขอบจริงๆครับผม
ครับผม
แผงประตูนี่สวยทุกบานนะครับ
ใช่
เห็นไหมครับเบาะลงเบาะหนังพนักแขนใช้งานได้
ครับผม
ลำโพงหลังเป็น JBL นะจ๊ะทำไม่เล่นไป ดูซะก่อนปะห้องเครื่องสักนิดนึง สวยอะเครื่องนิ่งด้วย SR นี่สุดยอดจริง ฝาขาว SR 2000 สวยๆของเรา
ครับผม
รถสีเดิมด้วยนะไม่ได้กลับสีแต่อย่างใด
ใช่
เดิมๆนะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ มาโอเคเลยคันนี้ สุดคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคา
ถูกใจใช่เลย
มาดูกัน โหสวยน้องเอ็กซ์ VIP จ๋าๆเลย
ครับผม
โอ้โหสวยมากๆสปอร์ตในตำนานราคาไม่แพงนะครับ
ถูกต้องครับผมกระจกไร้ขอบ
สวยๆ Nissan Presea ปี 1997 ออโต้
ครับพี่พี
เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์
คันนี้จัดไปเบาๆผม 59,000 บาทพอครับพี่พี
ตุ้ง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 
คันนี้เราจะไปรวมอยู่ใน 90 Camping Car แล้ว
แน่นอนเนาะ
ใช่
แม่ดูเลยฮะแม่มีแอบเห็นหน่อยๆขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยว EP หน้ามาดูว่าเรามีอะไรมาอวดกันอีกขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
โอ้โห ครับผม จัดไปครับผม